ยากมากครับต้องบอกว่ายากมากแล้วก็กว่าจะตัดสินใจในครั้งนี้ได้ก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรใจจริงแล้วเนี่ยตอนที่เกษียณอายุราชการจากตำแหน่งเลขาธิการกสทช.มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราคงจะไปทำงานภาคเอกชนหรือจะไปทำงานอย่างอื่นมากกว่าซึ่งก็มีการปรึกษากับทางครอบครัวพอสมควรนะครับครอบครัวเนี่ยภรรยา และลูกเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ชอบการเมืองอยากจะให้เราเนี่ยไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเอกชนพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีอะไรของเราที่เรามีความชำนาญมากกว่ามาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็มีการพูดคุยกันมาตลอดตอนที่เราเป็นเลขาธิการกสทช.อยู่เนี่ยภารกิจต่างๆที่เราอยากจะเห็นบ้านเมืองมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นลูกชายคนโตเนี่ยนะครับที่เรียนอยู่ที่อังกฤษเนี่ยพอเขาเห็นเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีต่างๆเขาก็บอกว่าเออคุณพ่อพูดดีมากเลยนะสิ่งพวกนี้มันอยากให้เกิดขึ้นในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดการรักษาพยาบาลต่างๆบัตรประชาชนใบเดียวต่อไปนี้มันควรที่จะรักษาได้ทุกโรงพยาบาลสิ่งพวกนี้เราจะต้องเข้าเป็นรัฐบาลหรือเป็นนักการเมืองแต่เข้าไปเป็นนักการเมืองในครั้งนี้เราไปเป็นลักษณะของเทคโนแครตได้ไหมอย่าเพิ่งไปเปิดตัวไปเป็นนักการเมืองขนาดนั้นเราตัดสินใจที่จะเข้าสู่การเมือง มีหลายพรรคการเมืองที่มาคุยกับผมระยะเวลาเกือบปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในใจเราลึกๆน่ะเราก็คงชอบไทยสร้างไทยมานานแล้วคนที่มาทาบทามผมคนแรกเนี่ยนะครับก็คือนาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพซึ่งมีความคุ้นเคยกันในขณะที่นาวาเอกอนุดิษฐ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรี ไอ ซี ที ในขณะนั้นแล้วก็ผมดำรงตำแหน่งเลขาธิการกสทช.อยู่ทำให้เรานี่มีความคุ้นเคยกันความคิดมันอยู่ในระดับที่เราคิดว่าเราน่าจะต่อยอดแล้วก็ประสานการทำงานร่วมกันไปได้ดีนะครับตัดสินใจบอกว่าณวินาทีนี้ก็คงเป็นพรรคไทยสร้างไทยดีกว่า เราพ้นจากตำแหน่งเลขาธิการกสทช.มาแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ทำให้สำเร็จเรื่องแรกนี่นะครับอยากจะเรียนบอกว่าเอาตรงๆเลยเนี่ยนะครับเราอยากจะทำให้สร้างประเทศไทยเนี่ยให้เป็นศูนย์กลางการทำงานของโลกก็คือเราเรียกกันว่า Work from Thailand to the whole world ผมประกาศมาโดยตลอดว่าเรามีระบบโทรคมนาคมที่ติดหนึ่งในสิบของโลกเราทำไมไม่ทำประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางของการทำงานของโลกให้ได้ไม่ใช่ว่าเราจะมีแค่ซิลิคอนวัลเลย์อย่างเดียวประเทศไทยของเรามีทรัพยากรที่ดีมีคนไทยที่เป็นมิตรมีอาหารที่ดี ที่สำคัญที่สุดก็คือค่าครองชีพถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์การทำงานของโลก แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะทำให้การสร้างงานที่เกิดขึ้นอีกอย่างมากมาย วีซ่าที่เขามาอยู่อาจจะเป็น หนึ่ง ปี สอง ปี ให้เข้ามาทำงาน หนึ่ง รายได้ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่ารายได้จากการที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแค่นั้นเองนะครับ เงินรายได้จากการเก็บภาษีโดยตรง เช่นรายได้ที่เขาเกิดขึ้นเขามาอยู่ในเมืองไทย หนึ่ง ปี เงินเดือนของเขาอาจจะโอนเข้ามาในเมืองไทย มันจะจ่ายให้กับกรมสรรพากรอีก เรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องการต่อยอด การรักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น ตอนที่ผมอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการกสทชเนี่ยเราเคยพูดกันว่าอยากจะให้มี Smart Hospital ที่เกิดขึ้น วันนี้หลายคนก็บอกว่า Smart Hospital เนี่ยมันจะไกลเกินไป วันนี้ผมได้ไอเดียใหม่นะครับหนึ่งก็คือเราน่าจะทำศูนย์ประวัติคนไข้กลาง ศูนย์ประวัติคนไข้กลางเนี่ยก็คือ เราจะรวบรวมประวัติของคนไข้ในเบื้องต้นนะครับ เอาแค่โรงพยาบาลของรัฐให้ได้ก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งไปรวมโรงพยาบาลเอกชนเลย โรงพยาบาลของรัฐทั่วทั้งประเทศเนี่ยรวบรวมจัดตั้งศูนย์ประวัติคนไข้กลางให้เกิดขึ้น เรามองภาพอย่างนี้นะครับว่าเรามีบัตรประชาชนไปใบเดียวเนี่ยถ้าเรายอมยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เมื่อเราไปพบหมอ เราสามารถที่จะรักษาต่อเนื่องได้ เกิดไม่สบายขึ้นมา แต่ฐานข้อมูลของเรามีอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาที่กรุงเทพอยู่แล้ว เมื่อเรายินยอมให้เปิดเผยข้อมูลปุ๊บ เราเพิ่งเจาะเลือดไปว่าเราเป็นโรคอะไร มันน่าที่จะรักษาต่อเนื่องให้กับเราได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องให้เราไปเจาะเลือดใหม่ไปตรวจเลือดใหม่ทำโน่นทำนี่ ซึ่งมันจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายของภาครัฐลง อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ถ้าทำได้นะครับ มันจะทำให้บัตรประชาชนใบเดียวของเราเนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปรักษาได้ทุกที่ในโรงพยาบาลของรัฐ เมื่อเราขยายโรงพยาบาลของรัฐได้เต็มพื้นที่แล้วเนี่ยขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชน มันจะเป็นการสร้างศูนย์ประวัติข้อมูลกลางในการที่จะรักษาพยาบาลตรงนี้ได้ มันน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชน ต่อยอดที่เราเรียกกันว่า สามสิบ บาท รักษาทุกโรค เรียกว่า สามสิบ บาท plus บัตรใบเดียวเดินทางไปรักษาได้ทุกโรงพยาบาลทุกแห่ง เรื่องที่สาม เราอยากจะให้โรงเรียน โรงพยาบาล ซึ่งเราถือว่าทั้งสองแห่งเนี่ยมีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเนี่ยนะครับ ให้ได้ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีคำว่าใช้อินเทอร์เน็ตฟรีเนี่ยผู้ประกอบการโทรคมนาคมจะตกใจอีกนะครับ บอกว่าเอ๊ะจะไปใช้ของเขาฟรีหรือเปล่า ความหมายก็คือเราจะมีการให้รัฐบาลเองเนี่ยเป็นผู้จ่ายเงินแทนให้กับโรงเรียนและโรงพยาบาล โดยเราจะใช้เงินจากกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ กองทุนนี้เราเรียกกันว่ากองทุนพัฒนาเทคโนโลยีด้านการศึกษา มันจะมีการที่จะนำเงินตรงนี้กระจายไปทางด้านเทคโนโลยีอย่างอื่น ในเรื่องที่สี่เนี่ยนะครับ ที่ยังค้างคาใจมากเนี่ยก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนที่ผมจะเกษียณอายุราชการไปเนี่ยนะครับเรามีการประมูลขึ้น ห้าจี ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับเราจะขอเป็นที่หนึ่งในอาเซียนตอนที่เราประมูลขึ้น สามจี เนี่ยเราล้าหลังกว่าประเทศอื่นเนี่ยมา สิบสอง ปีแต่ก่อนเนี่ยทุกคนบอกว่าลาวก็ใช้ สามจี แล้วทำไมประเทศไทยยังไม่มี สามจี เลยเมื่อ สิบสอง ปีย้อนหลังมานะครับอันนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีการประมูลคลื่น สามจี ที่เกิดขึ้นเรามีการประมูลคลื่น สามจี ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อมีการประมูลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมีการใช้งานอย่างถล่มทลายมากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราเริ่มประมูลคลื่น สี่จี ที่เกิดขึ้น มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราประกาศเป็นนโยบายของกสทช.บอกว่าเราขอเป็นที่หนึ่งในอาเซียนที่เราจะมีการใช้ ห้าจี เป็นประเทศแรกในกลุ่มอาเซียนตอนนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเราแข่งกับสิงคโปร์อยู่ผมเนี่ยเป็นประธานที่ประชุมของ เอ ที อาร์ ซี ว่าสิงคโปร์เนี่ยก็พยายามที่จะขอเป็นที่หนึ่งในอาเซียนมาวันนั้นน่ะ เราเนี่ยมีการเปิดประมูลขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำเร็จเป็นประเทศแรกในกลุ่มอาเซียนตามมาด้วยประเทศสิงคโปร์ในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นกันแล้วก็ตามไปด้วยเวียดนามต่างๆที่ตามกระจายลงมาเรื่อยๆแต่วันนี้สิ่งที่เราเสียใจอยู่เนี่ยคือการใช้งานของคลื่น ห้าจี เนี่ยมันยังไปได้น้อยมากมาตรการแรงกระตุ้นจูงใจต่างๆในการที่จะให้ประชาชนเข้ามาใช้งานเนี่ยมันยังน้อยของรัฐบาลที่ออกไปสองในพื้นที่ อี อี ซี ต่างๆที่เรากำหนดไว้ภายใต้เงื่อนไขใบอนุญาตต่างๆเนี่ยโครงการ อี อี ซี ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่คาดหวังไว้การขยายโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังตามไปไม่ถึงขนาดนั้นวันนี้เราควรที่จะขยายโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมในระบบ ห้าจี ที่มีการเปิดประมูลไปแล้วเนี่ย ส่งเสริมมาตรการต่างๆให้ภาคเอกชนเข้ามาลงทุนเถอะลดภาษีให้เขาหรือจะทำยังไงเพื่อให้ขยายโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมพวกนี้ออกไปมันจะเป็นประโยชน์ในการใช้งานให้กับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งเราจะนำไปสู่ที่เราเรียกกันว่าเศรษฐกิจดิจิทัล เรื่องที่ห้าเป็นเรื่องที่ประชาชนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับให้ความสนใจมาก จัดระเบียบสายสื่อสารที่แขวนอยู่บนเสาไฟฟ้าในขณะนี้เรามองเห็นว่ามีจำนวนเยอะมากผมเคยจัดระเบียบสายสื่อสารมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มีโครงการร่วมกับทางกทมเองในการที่จะนำสายสื่อสารลงดินด้วยแต่เรียนอย่างนี้นะครับว่าสายสื่อสารที่แขวนอยู่เนี่ยลอยอยู่บนอากาศนี่นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเรียกกันว่าสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าสายตายสายที่แขวนอยู่เนี่ยเป็นปัญหาอุปสรรคมากก็คือสายเคเบิลทีวีธุรกิจพวกนี้ยุติบทบาทไปหมดแล้วแต่เราไม่ได้นำสายพวกนี้ลงมาเลยถามบอกว่าเราจะนำสายสื่อสารลงดินดีไหมซึ่งโครงการที่เกิดขึ้นก็จะต้องลงลงทุนสายสื่อสารลงดินเนี่ยมันจะต้องใช้เงินงบประมาณเยอะจะต้องมีการขุดขุดท่อลงไปเนี่ยลึกประมาณสักหกสิบเซนแล้วก็วางท่อร้อยสายซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้งบประมาณหมื่นกว่าล้าน ในกรุงเทพมหานครอย่างเดียวนะครับ สองพัน กว่ากิโลเมตรเนี่ยอย่าเพิ่งทำเลยครับเอาสิ่งที่มันเป็นความจริงได้มากกว่าดีกว่านะครับก็คือจัดระเบียบสายสื่อสารให้มันดีให้มันมีจำนวนน้อยลงแล้วก็เรานำท่อร้อยสายต่างๆเนี่ยเอามารัดไว้รัดรวมกันไว้นะครับเมื่อเราติด อาร์ เอฟ ไอ ดี ไว้เนี่ยใครจะมาเปิดท่อตรงนี้ก็จะต้องขออนุญาตต่อกทมขออนุญาตต่อกสทช.มันก็จะทำให้เป็นระเบียบมีจำนวนน้อยลงผมคิดว่าทำแค่นี้ในขณะนี้งบไม่เกิน ห้าร้อยหกร้อย ล้านบาทเพราะฉะนั้นไม่กระทบอัตราค่าบริการของพี่น้องประชาชนเลยเพราะฉะนั้นทำกันเถอะครับอยากจะเห็นภาพตรงนี้ในการทำเรื่องสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลที่เกิดขึ้นซึ่งผมอยากจะเห็นคนรุ่นใหม่ๆทุกคนจะเห็นภาพนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยจบการศึกษาออกมาแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เรียนแพทย์เรียนวิศวะนะต้องเรียนตรงๆนะครับว่าตกงานเราจะทำยังไงขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศให้เกิดขึ้นก็คือหนึ่งเราเนี่ยจะทำ เอส เอ็ม อี Startup ให้เกิดขึ้นจัดตั้งกองทุนเศรษฐกิจดิจิทัลกองทุนนี้อาจจะต้องใช้เงินสัก สองหมื่น ล้านไม่เกินนี้เราอยากจะเก็บเงินจากผู้ประกอบการที่เราเรียกกันว่า Over the Top โอ ที ที นี่ก็คือการต่อยอดการใช้งานของแพลตฟอร์มทางด้านโทรคมนาคมเช่น Facebook YouTube อะไรต่างๆ Shopee อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคนกลุ่มนี้เข้ามาใช้งานในประเทศไทยเหมือนกับเราเรียกกันว่าใช้โครงสร้างพื้นฐานของประเทศเราอยากจะเอาเงินจำนวนนี้บางส่วนแล้วก็ออกพันธบัตรเงินกู้นำไปขับเคลื่อนส่งให้กับกองทุนเศรษฐกิจดิจิทัลหมู่บ้าน เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าหมู่บ้านเนี่ยในการที่จะนำให้เขาเนี่ยเกิด เอส เอ็ม อี Startup อยากให้เขาเป็นผู้ประกอบกิจการเองอยากให้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเองพ่อแม่ทำนาก็อยากให้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจโดยที่ทำนาแต่ใช้เทคโนโลยี เอส เอ็ม อี ของเขาเข้าไปทำนาไปช่วยพ่อแม่เขาในการทำนาทำให้เศรษฐกิจมันขยายตัวเมื่อมันมีการสร้างงานในหมู่บ้านเกิดขึ้นก็จะเกิดการสร้างงานในระดับของตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดนำขึ้นสู่ส่วนกลางในระดับประเทศ ผมบอกเลยครับว่าเราทำได้และทำในทันทีนะครับเพื่อส่งมอบประเทศไทยที่ดีที่สุดให้กับลูกหลานของเราต่อไปนะครับ